อ่ะสบายดีพี่น้องครับ
เออเปล่าโถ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 
มา ยับไปยับไปจักหน่อยครับอารมณ์ดีวะ
จะมาขาดเธอนอนตัวอีเบะข่อยสวัสดีค่ะ
อารมณ์ต้องใกล้ๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมา
ได้กินทุเรียนเว้ยวันนี้เว้ย
เป็นแม่บ้านไหน สาวมุ่นจัดให้1,000 บาทพี่น้อง จัดไปพี่น้องมา
โถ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 
บ่กินกับก้อยบ่พ่อเก็บมาเลย
ข้าวสารน่ะมีมาหรือยังซื้อทุเรียนกินน่ะ
<laughs> บ่
ข้าวสารเบิดได้ มาพี่น้อง
พี่น้องก็จะถามว่าบ่กินกับก้อยบ่มัน
เจ้ากินกับก้อยเขาก็สิจับโยนถิ่มไปเลยจากเขาก็บ่ได้ให้เจ้ากินนำ
แซ่บฮะ มาทุเรียน นี่ไปตามกล่องพอแล้ว
บ้าวานนี่ สมราคา
มันด่วนจริงพี่น้อง เขาเรียกเหมือน
5 เลย
มะนาวมีแต่เหงือก ในหนึ่งพันไป
มื้อนี้ก็สิได้กินนะเด้อพี่น้อง
เละๆนั่ง
ได้เลขเนี่ยจักหน่อย โชคดีเลย เราจัดให้บ่าวเพชร
อันนี้แบบ เล็กน้อย
หวาน ห่อดีแม่เด็ก เอ้ยมาเด้อแม่เด้อมากินมาเรียนกัน ทำไมมอนอยู่แล้วเรากินแซ่บมันเนาะ
เอามาเกลือนนี่แม่ ได้เลยพี่แม่ ครับดีพี่น้อง
เอาไปกินข้าวเนาะ
ยังกินด้วย
เปิดแอร์เลยไปในห้องค่ะ สมใจเลยมัน คักเจ้าละบอสมใจเจ้าละบอหมักทุเรียนไป
มุกดาหารเราก็ มีขาย เยอะเหมือนกัน ตลาดโคกสุวรรณ สีงามเนาะ
แซ่บเลย กรอบนอกนุ่มใน
กินคำใดก็อื้อยัง
อร่อย
มันแซ่บอีหลีแซ่บขนาดขนาดพี่น้อง ร่อยจังคู่แซ่บหลายแซ่บอีหลีอร่อยจังเลยครับ เอาทุกภาคเลย แต่คนเล่าห้อง
แซ่บแห้ง แซ่บหลาย แซ่บอีหลีเจ้า ทำไมผมมันนอนเป็นดอกแบบนั้น
อารมณ์ในจ้องเลยพี่น้องว่าจ้องไป เจ้าถึงหวยในเรื่องวันน่ะ ใครที่ให้เจ้าเฮ็ดห้องไป
มันบ่ถือเพื่อจะได้เฮ็ดห้อง
เอาเจ้าสร้างความว่าข่อยโกนแน่ ข่อยนั่นอันนี้แน่ว่ามักอาบน้ำเจ้าจมไม่ข่อยสมมติข่อยก็สิไปนอนห้องไปเลยนะ
หมอก็ได้ถึงสองหมอทำที่นอนมีด้วย
บ่ อยากส่วนตัวไว้เป็นห้องแบบว่าถ่ายคลิปกินข้าวข่อยอีกเป็นห้องส่วนตัวไว้เห็นคลิปโดยเฉพาะ
ท้องห้องว่างเปล่าที่นอนก็เต็มไปละสองห้อง ไม่แต่บ่มีแอร์ซื่อๆแหละ
ก็หยอกกัน
ถืออยู่พี่น้องตามใจเลขบนมวนได้อยู่จากถือน้อยนึง พอได้กิน
คุณเงินพวกเขากินมันเป็นหน่วยอ่ะ ดูเห็นไหม
เอาติ๊กน้ำในรถเจ้าขึ้นน้ำขนาดลงมาพญาเพชร พญา
ก็อยากบอก
อยากเลยเขาอยากกินน้ำ
กินเรียบอ่ะ
หวานถูกคู่เลย
แม่มันก็อยาก
ประทานไหมข้าวอ่ะ มันหวานอยู่บ่มันคือเป็นแข็งๆโอ้ยหวานเยอะเลยว่ะ ถามว่าหวานบ่ขายแพงหรอมาว่ะ
ซื้อเนื้อเขาได้2 โล
ไม่2 โล
3 โล
แต่3 โลโลละ300นี่ก็กินดูเหรอ เราจะกินทุเรียนนะพี่น้อง เงินเฮงละสิซื้อกินสิเป็นอย่าง ได้ลอตเตอรี่มาหน้าหน่อย31 34 31ได้3ได้31พี่น้อง ได้34ใบหนึ่ง31ใบหนึ่ง31กับ31เนาะ
อันเจียนนี่ก็แซ่บเลย อันซุปมันนี่เนี่ยมันอยาก ออกมันๆเพราะอันน้องแกง อันเจียนนี่มันอันนี้หวาน เป็นข้าเจ้ากินบางคนข้าเจ้าก็สีกินเดียว สี ที่ฮอนในมันแง่เหมือนน้อยๆเนี่ยเลย
ป้าเขาอิ่มแต่ว่าป้าเขากินมาทุเรียนเหมือนอะไร
ทุเรียนหมอนทองมันเป็นทุเรียนในน้อยเนาะ
ว้าว
ทำไมเล็กกี้ แล้วว่าเป็นเหมือนเด็กน้อย ถ้าผู้ใดได้กินทุเรียนเนี่ยโอ้คือว่าคักเลยเนี่ย คักหลาย กินแล้วงานบริเวณน้ำกันไปเยี่ยมใช่เขา บางคนบ่มากกับเตะเฮาแต่บางคนมากกับว่าเยี่ยมนี่เนี่ย <laughs> คือกินทุเรียน
เดี๋ยวเอาเรื่องมากับอะไรอะนี่
มันกล้องไปไหนแม่เดินนี่บ่ล่ะ กินไปผู้เดิน เสียใจเลย
นานเนาะเริ่มโรงเรียนเลย
มือมันก็ไปเนี่ย
อะไร8 นาทีเพิ่ม
ขอโทษแม่งมันเด้อพี่น้องเด้อ กินไปคุยกันไปพี่น้อง ถ้าไปจับกล้องพอเด้อ นี่พี่น้องบอกบ่าวเพชรอยู่ บ่าวเพชรเจ้าเป็นลูกผู้ชาย เจ้าไม่ต้องมาโต้ตอบเขาหรอกนะพูดแค่คลิปนั้นแหละพอแล้ว พูดไปเสียงกันไปก็แค่นั้นแหละ แมน ขอบคุณคำแนะนำครับผม เขาไปกระเบ้าแค่ไรสดคลิปนั่นแหละอันนี้ก็บอกแล้ว คอยหาเหตุคลิปมันคอยไปก็มอนไหมการนั่งมนต์แล้วเป็นผู้ยิ่ง แล้วแต่เล่าพี่น้อง ผู้ใดบอกให้เล่าเราก็ ปกป้องตัวเราเองกับว่ากันสิทธิเสรีภาพของไผของมัน ถ้าว่าคอยเอาหัวจิกรรมกับผู้วายคอย ถือว่ามันบ่จริงมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็แล้วไป ถือว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์นะ ก็อยากมีคนเบิ่งเขา ที่มารณรงค์รณเร่งเนี่ย เอาไปบริเวณยังผิดเนาะพี่น้อง มันควรทำความผิด เขาสิมานั่งร้อยนวลนี่ปัดนี้เนาะ เจ้าหน้าที่มันก็จับพ่อแล้วมือแรกเนาะ ตำรวจไทยเขาคนเลยเก่งเนี่ยคู่มือเนี่ย เทคโนโลยีมันสูง
ก็จะลองทอดไข่ผักชะอมกิน
ขี่รถไปหน้ามาหลังกองมันจอดก็เต็มหนทางอยู่
ทอดไข่ผักชะอมเนาะคือสิแซ่บ
บ่หมดพี่น้องเลย1,000 บาทนั่นบ่แม่จะซื้อให้ไว้
แซ่บบ่
ห่วย เฮ้ย
1,000อะนะ
มันก็สุดยอดแล้วกันน้ำทุเรียนนะ
1,000 บาทนะคะซื้อสองแพ็คแพ็คละ500 1,040 บาท
อันนี้จงมาเอฟซีเด้อ นะ เอา บ่แม่ก็จะขอบคุณคำแนะนำดีๆที่พี่น้องแนะนำมา เป็นอันใดดีบ่เป็นนำไปปรับปรุง แต่ส่วนผู้ใดบอกให้อะผมยังขอบคุณที่เรามาเบิ่งให้กำลังใจ ด่าโดยบ่ขี้คร้านด่าครับพี่น้อง แต่ว่าข่อยเอาหัวสิกรรมให้เด้อ
เอาโหสิกรรมไปด่าขึ้นได้ผมว่าให้โหสิกรรมหา
ปลาหนึ่งม้วนแบบซีทีของเรา พี่น้องเบิ่ง
ไป ด่าเมียงขึ้นเลยสวย
แม่เบิ่งเอากิน ก็กินเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะ
เอาพี่น้องครับกินได้ก่อนมาดีครับ